สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับสาวรักดั้มซิ่งนะคะ พี่น้องค่ะ อู้สวัสดีวันอะไร วันทำงาน
เอาพันข้าวเหนียวกวนหลังไว้หลายๆเลยเนี่ย
เอา กะเอาไป อันนี้กับพันแค่ อันนี้กับพันสูงเด้
เออกันนะพันข้าวเหนียวกวนหลังไว้วะ
กะวานสามเนาะ ลองนี่ข่อยวานแต่แท้วะ พันรวมนะคะข้าวเหนียว2,000นะคะ มันจะมีพันเตี้ยกับพันสูงเนี่ย โอ้ยข่อยวานข้าวเหนียวผิดพี่น้องเอ้ย ทุง พิสูจน์เลยแต่ก็เกี่ยวข้าวพันไว้แล้วล่ะค่ะ นี่มาตีข้าวแล้ว วันนี้ข้าวพัน เป็นข้าวเหนียวว่าแคะค่ะ เอาแคะกับสูงไว้แยกกันไว้ มาเกี่ยวมือไว้ อันนี้เป็นKUBOTA DC 70G เป็นรถของอาจารย์สัปเหร่อ ว้ายก็พันเตี้ยตัวนี้ ตัวนี้ก็พันเตี้ยตัวนี้ ขอขับรถเกี่ยวกันนะวะ ดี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  ไปแล้วหนึ่งลาย พี่จังสิเมื่อยแห้งเนาะ โอ้วานเขาพิษว่ะ พันแขกกับพันยาวใส่กันเลยเดี๋ยวนี้
เขาผู้พันแกะ แกะทั้งใน
ของเจ้าพันแขกก็มีนะ
มี คือว่าพันแกะแท้ๆแบบใบมันใหญ่ๆไหม
ใบใหญ่ๆมันคือจังมันมาห่วงไงแต่ว่าห่วงไง
แต่ว่าห่วงงาม มีแกหนึ่ง แกทั้งพุทธิพระแกละแกทั้งในสุดเลย งามงามนะบ่นั้นมันมีน้ำ
งามเดี๋ยวนี้บ่มีหญ้าซ้ำ
มีหญ้าเลยมองเขาอีเกีย
วานทิมทิม เขาอีเตี้ย แต่ หญ้าล้ำเกี่ยวมือไว้แล้วแหละตีเอาเขาแนว พันแคกับพันสูง เอาไว้ว่านปีหน้า ผู้ใดอยากได้ข้าวเหนียวก็มาซื้อเด้อพี่น้องสิสีขายนี่ บ่แพงหรอกค่ะบ่แพงดอก ราคาเป็นกันเอง
3 โลร้อย
สีให้เรียบร้อยเม็ดขาวสลุยยาวๆอ่อนๆ โดดดึงๆแล้วว่าดินแข็งเด้ น้ำบ่มีเนาะ น้ำอยู่ในไหนาเบิด งามงามก็เขามาเลยอีกว่ะ วันหลังๆเนาะ
พอใส่ปุ๋ยเธอเดียวเข้าใส่เลย
อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยทีเดียว
เพราะยามเหยียบเว้ย ไม่มีอันนี้อะไรโอ้ ต้องขอพยาบาลเนี่ยบ่ค่อยได้เขาหรอกได้อยู่ดอก ตอนนี้ออกบ่มีเล่มเลยวะ ขอที่ยืน
เขานี่มันหล่มฉลาดได้ มันหล่มตรงกลางมันยื่นข้างมันยื่นข้างๆมันยื่นทั้งข้าง
อยู่ข้าง
เพราะว่าช่วงกลางมันมีน้ำมันสิงามแน่นะข้างๆมันบ่
ปุ๋ยมันก็หลายอยู่กลางเลย
แมนเพราะว่าเฮายืนวางทั้งหลงยางมันได้แต่ตรงกลางข้างๆบ่ค่อยได้ เป็นคนละวานปุ๋ยเอง มันหล่มแต่ทั้งกลางบ่ได้เล่มเลยทั้งข้าง สับปะเลอเฮากะย่างน้ำผีอยู่ค่ะเผาผีอยู่ คันนี้น่าจะเป็นคันเก่าเขาค่ะเพราะว่าคันใหม่เขา จะเกี่ยวอยู่ไสเดี๋ยวนี้ มันตาคำมวนดีเนาะ กันตูแองก็โอ้ย นิ่มๆเลย มื้อเช้าไปเกี่ยวข้าวเหนียวอยู่ไสมา
ข้าวเหนียวบ่แม่นข้าวเจ้า
แม่นบ่ ว่าแม่นหัวจรวดสิหักหรอบ่ มันมาคูบ่
ฮะ
เด้ อ๋อคือกันนั่นแหละ นี่เด้อพี่น้องถ้าว่าอยาก เล่มขางคันแท้กันนี่เฮ็ดจังซี่ ทำแบบนี้นะคะผักเข้าค่ะ ถ้ารถมันเกี่ยวไม่ร่อนนี่มาชี้หน้าด่ามันได้เลยนะคะ นี่ค่ะนี่ละการเตรียมน้ำไปจังซี่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของนาทุกผู้ทุกคน ถ้ารถเกี่ยวบ่ดีค่อยมาเว้า บ่แม่นเจ้าของนาก็บ่ได้เตรียมหยังไว้ข้าวล้มพาดใส่คันนานี่มาตู่แต่รถมาโทษแต่รถนะ ไม่น่ารักเลยนะ ถ้าเขาเกี่ยวเหลือนี่ค่อยมาว่าเขาได้เลยนี่แบบนี้นี่ไม่ต้องจ่ายเงินมันถ้ามันเกี่ยวเหลือนี่ ใช่ไหม ใช่ นี่ทำแบบนี้นะนี่ เฮ็ดให้เบิ้งเฮ็ดให้เบิ้ง เด้อเจ้าของหน้า อู้ข้าวเหนียวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปตากนะคะตากสักสองแดด สองแดดแดดที่สามเราก็เก็บเลย เดี๋ยวจะสีขายค่ะเรามีโรงสีของเราอยู่แล้วเนาะ เพิ่มผลผลิต โอ้สวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีหญ้าด้วยนะคะนี่ ป้าดสลอเกตเขางามเถอะเบิ้งว่ะ ดูลำต้นนะคะดูลำต้น วันนี้เข้ารีบ สวยสวยสวย งามงามงามคือเจ้าของล่ะพี่น้องเนาะงามคือคนเห็ดค่ะ สิบอะไรเต็มรถอยู่บ่ สิบ ก็ประมาณตันห้านะ ตี ประมาณตันห้า ข้าวเหนียวนี่ อีกสองแถว เห็นไหมคะ รถเล็กรถใหญ่ถ้าทำแบบนี้มันก็เกี่ยวได้เหมือนกัน นั่นละพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ทำไว้นี่ เห็นไหม เลี่ยมค่ะ ไม่ได้เล็มเลย ไม่ได้เก็บตามเลยนะคะ นี่ ให้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะนี่นะ ไม่ใช่วันๆนี่ วิ่งตามแต่รถเกี่ยว ไม่ยอมไปเตรียมนารอรถนะคะ ไปตามเช้าตามเย็น นานี่ไม่ยอมมาเตรียมรอค่ะ บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่าง กินน้ำก่อน พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สวัสดีค่ะ